สวัสดีครับ วันนี้พามาวิ่ง กากหินขาวโคกตูมกันนะครับ นี่ครับ ชืบ เขาก็จะลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นผงๆนะครับ เป็นเม็ดละเอียดคล้ายทรายนะครับ แต่เป็นสีขาว อันนี้คือเป็นกากมันนะครับ ซึ่งก็จะราคาไม่แพงมากนะครับ ก็จะอยู่ราวตันละร้อยสองร้อยแล้วแต่บางบ่อบางเมืองนะครับ แต่อันนี้ก็คือ เป็นก้อนๆที่มันหลุดมาบ้างนะครับ ที่มันอาจจะติดๆมาบ้างนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ก้อนแบบนี้ครับ เกรดนี้เขาก็อาจจะขายกันอยู่ราวๆตันละสองร้อย สามร้อยนะครับ แล้วแต่เมือง แต่ถ้าเป็นก้อนแบบนี้เป็นเกรด เอ นี่ตันหนึ่งเกือบพันเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยถามเขามานะครับ ตันเกือบพันนะครับ แต่อันนี้มัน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 ไม่ได้สวยขนาดนั้นครับ ถ้าเป็นเกรดธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า หินขาวตัวนี้นะครับ เนี่ยครับหรือ มันเป็นแร่นะครับ จริงๆมันเป็นแร่นั่นแหละครับ มันชื่อว่าแร่แคนไซต์นะครับ มันสามารถเอาไป ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลยนะครับ เอาไปทำปุ๋ย เอาไปทำสารปรับปรุงบำรุงดินนะครับ แล้วก็เอาไปทำอะไรกำบำบัดน้ำเสีย เอาไปทำสีทาถนน เอาไปทำอุตสาหกรรมสี โอ้เยอะแยะมากมายครับ ผมก็ให้ข้อมูลได้ไม่หมดนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ